เมืองไทยเมืองร้อนอย่างเรามีทั้งแป้งเย็นสบู่เย็นโรลออนเย็นยาสระผมเย็นชาน้ำเย็นตู้เย็นแล้วก็วันนี้ครับเรามีหมอนเจลเย็นเย็นเย็นเราจะไม่ต้องนอนเหงื่อออกตอนคืนต่อไป ผมลองใช้มาแล้วมันนุ่มจริง มันไม่ใช่แค่นุ่มแบบเหลวๆนะมันนุ่มแบบพอดีเลยแล้วถ้าลองนอนปุ๊บเนี่ยมันนุ่มพอดีคอ เดี๋ยวภาพอินเสิร์ตขึ้นนี่ลองให้ดู แล้วพอนอนปุ๊บมันสบายสบายแล้วทำไมครับมันก็ไม่ทำให้เราปวดคอคือปกติแล้วเนี่ยเวลาเราซื้อหมอนเนี่ยมันไม่เจอหมอนที่ถูกใจใช่ไหมอย่างผมเนี่ยเกิดมาประมาณ30ปีเนี่ยผมเปลี่ยนหมอนประมาณ30ใบนะปีละใบ คือหมอนที่บ้านมันไม่พอดีอ่ะนอนปุ๊บมันยวบมันยวบคือหมอนมันเละเรื่อยๆใช่ไหมแต่หมอนใบเนี้ยมันพอดีแล้วมันไม่ใช่แค่นุ่มนะชื่อของมันคือหมอนเจลเย็นเพื่อสุขภาพใช่ไหมครับเห็นไหมครับไอ้ฟ้าๆเนี่ยเจลเย็นเจลเย็นอยู่ข้างในมันไม่ได้อยู่ข้างในอย่างเดียวมันมีรูเห็นไหมครับเห็นรูระบายอากาศเพราะปกติเวลาเรานอนครับมันเกิดการสะสมความร้อนใช่ไหมพอเกิดความร้อนปุ๊บเหงื่อเราก็เลยออกแต่พอมีหมอนตัวเนี้ยมันทำหน้าที่ระบายอากาศออกไปแล้วเวลาเรานอนเหงื่อก็เลยไม่ออกแถมไม่เหนอะหนะคอด้วยครับสำหรับใครที่จะซื้อหมอนแล้วกังวลเรื่องไรฝุ่นอย่างผมเนี่ยเป็นภูมิแพ้ไม่ต้องกลัวเลยครับเพราะว่าเจ้าหมอนตัวเนี้ยเขามีป้องกันการเกิดแบคทีเรียแล้วก็ไรฝุ่นอีกด้วยแล้วก็พี่ๆที่FULIเขาบอกว่าใช้ไปแล้วเนี่ยปลอกหมอนกับหมอนตัวเนี้ยไม่ซีดไม่จางด้วยนะเป็นไงบ้างครับกับหมอนเจลเย็นเพื่อสุขภาพผมว่าหมอนตัวเนี้ยเหมาะกับคนขี้ร้อนอย่างเราอย่างเช่นผมเลยแล้วก็สำหรับใครที่กำลังมองหาหมอนที่ support คอก็ลองมองตัวนี้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับเพราะว่าทั้ง support คอแล้วก็ได้ทั้งความเย็นด้วยใครสนใจซื้อหมอนตัวนี้ก็ดูใต้รายละเอียดแคปชั่นนี้เนาะสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปนอนแล้วพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าต้องไปถ่ายงานไปแล้วครับสวัสดีครับ ไปแล้วครับ